สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพ โชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดนะคะ แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรกันนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาเบานะคะ ไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่ Strength ค่ะอัศวินถือดาบนะคะ อืม อัศวินถือดาบขึ้นมาหลายราศีมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ The Fool ก็ขึ้นมาหลายราศีเช่นเดียวกันนะคะ Lover ค่ะ Lover ก็ขึ้นมาหลายราศีมาก คือแบบเหมือนกับ Energy มัน มันเป็น Energy ที่สิ้นปีปลายปีหลายๆคนก็แบบอยากจะปลดปล่อยนะคะ มันเป็น Energy ของความปลดปล่อย เป็น Energy ของความแบบหมดความอดทนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่อดทนทำมาตลอดทั้งปี <coughs> อ่า บางคนประสบความสำเร็จ บางคนลองมาทั้งปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า อืม มันควรจะหยุด ควรจะพอได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ น่ะ ไพ่สิบ อ่า ไม่ใช่ค่ะ ไพ่หก ไพ่แปดถ้วยนะคะ ไม่ใช่หกถ้วย ไพ่แปดถ้วยนะคะ จริงๆมันเป็น energy ของการหยุดพอเดินหันหลังอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ Devil นะคะ ห้าเหรียญค่ะ The World นะคะ และ Outcome ค่ะ สรุปได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนนี้มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ อ่า หนึ่งใบนะคะ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบด้วยกันนะคะ ซึ่ง อ่า ค่อนข้างที่จะเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะส่งผลอย่างไรต่อพื้นดวงนะคะของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากตำแหน่งแรก ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ได้เป็นไพ่สองเหรียญค่ะนะคะ รวมถึง <coughs> ตำแหน่งเขาเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดในจิตใจหรือจิตใต้สำนึกของคุณได้เป็นไพ่ The World นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมตัวคุณน่ะนะคะ ตัวคุณน่ะเหมือนกับที่ผ่านมาคุณพยายาม พยายามที่จะประคับประคองชีวิตตัวเอง พยายามที่จะประคับประคองการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะ ให้มันดี ให้มันยังคงอยู่ ให้มันยังทรงอยู่นะคะ คุณพยายามจนถึงสุดความสามารถแล้วจริงๆนะคะ แล้วมันก็คงจะถึงเวลาที่คุณจะหยุด หยุดพยายามนะคะ สิ่งที่คุณพยายามคุณอาจจะตกผลึกความคิดได้ว่าอืม สิ่งที่เราพยายามอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่า เออ ขอให้คุณได้พยายามทำก่อนนะคะ จะดีไม่ดี คุณขอพยายามก่อน ถ้าหากว่าสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะ มัน มัน มันพยายามที่สุดจนสุดความสามารถแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้น ก็แสดงว่า โอเค สิ่งนั้นมันไม่ใช่ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่า คุณไม่ได้เสียใจที่คุณไม่พยายามให้มันถึงที่สุด อย่างน้อยคุณก็ได้พยายาม อย่างน้อยคุณก็ได้ทำสุดความสามารถที่คุณจะทำได้แล้ว คุณก็จะไม่ติดใจไม่เสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีกุมลัคนากุม การงานที่เป็นไพ่ไม้เท้าไม่มีขึ้นมาเลย แต่หมายรู้สึกว่ามีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา การงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะเขาเรียกว่าเดินทางนะคะ เดินทางปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะคะ อ่า คุณอาจจะได้งานที่คุณไม่เคยทำ งานที่ท้าทายความสามารถนะคะ งานที่เขาเรียกว่าจะต้องเดินทางไกล หรือถ้าไม่เดินทางไกลก็จะเป็นงานที่เปลี่ยน character ของคุณไปเลย อย่างบางคนนะคะ จบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนจบกฎ จบ จบ จบกฎหมาย เออ แต่ไปทำงานเป็นเซลล์ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ทำงานไม่ตรงกับสาย สาย สายที่คุณเรียนมา เออ นะคะ ประมาณนั้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการพลิกนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ แต่มันรู้สึกว่าถ้าหากว่าถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้แน่นอน เพราะว่ามีไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของอัศวินนักรบนะคะ เป็นไพ่สเตรนจ์นะ เป็นไพ่ของคนที่เก่ง เป็นไพ่ของคนที่แก้ปัญหาเก่ง รู้จักการวางแผนนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะงานไหนก็ตาม ไม่ว่าสิ่งงานที่คุณจะได้นั้นเป็นงานที่เคยทำหรือไม่เคยทำก็ตาม คุณก็จะทำมันได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจ อ่า ไม่ใช่คนที่เป็น อ่า ลูกจ้างนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานไปเลย เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ไปเลยก็ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนในช่วง ธันวานี้ก็อาจจะเป็นต้นเดือน มกราคม คือปีใหม่เปลี่ยนแปลงไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนไม่ได้เปลี่ยนองค์กรแต่แค่เปลี่ยนสาขา ปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ อ่า ไปประจำที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ทั้ง อ่า ทั้ง ทั้ง ทั้งภาครัฐหรือเอกชนก็ตามก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะได้แบบไปต่างจังหวัดไปแบบที่ไกลๆที่แบบไม่ ไม่ได้เจริญเหมือนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องแบบออกต่างจังหวัดออกพื้นที่อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการงานของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเองนะคะ มีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองในเดือนนี้ก็ยังต้องประคับประคองอยู่นะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งบประมาณนะคะ ทางด้าน เงินทุนนะคะ หรือ ปัญหาในเรื่องราวของโรคระบาดเศรษฐกิจต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ก็ยังมีเข้ามาเป็นอุปสรรคที่ ที่ใหญ่นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะประคับประคองได้ ไม่ถึงขั้นกับล้มละลายนะคะ ยังสามารถประคับประคองไปได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย ช้าๆ แต่มันยังอยู่ใน ใน ใน เขาเรียกว่าในสิ่งที่ มันจะดำเนินต่อไปได้อย่างเรื่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ ในเดือนนี้ถ้าหากว่าตัวชาวราศีกุมลัคนากุมอยากจะลงทุนนะคะ ไม่มองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ จังหวะหรือว่าช่วงเวลาดีๆที่คุณจะเอาเงินไปลงทุนขยับขยายนะคะ ในเดือนนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะทำจริงๆเนี่ยให้ศึกษาหาข้อมูลเป็นเดือนของการศึกษาหาข้อมูลนะคะ เป็นเดือนของการเขาเรียกว่า ศึกษาหาความรู้นะคะใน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 ธุรกิจของคุณนะคะเนาะหาทางหนีทีไล่หาเขาเรียกว่าหาความรู้นะคะแล้วก็ ดูความเสี่ยงต่างๆศึกษาเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะหาช่องทางปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะปีนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะคะการงานไปแล้วค่ะการเงินนะคะการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมอย่างที่บอกเนาะการลงทุนให้หยุดไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะในในในเดือนธันวาคมนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะลงทุนนะคะส่วนการเงินเนี่ยยังคงหมุนอยู่ค่อนไปในทางของหมุนแทบจะไม่ทันด้วยซ้ำนะคะเป็นการแบบว่าแบบชักหน้าก็แบบ ไม่ค่อยจะถึงหลังสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาของการหมุนเวียนเงินทองอยู่นะคะก็ต้อง ดูแลนะคะแล้วก็ทำรายรับรายจ่ายนะคะศึกษานะคะการวางแผนการอ่า การการทำงานวางแผนการใช้เงินทำงานนะคะเนาะแล้วก็วางแผนในด้านของธุรกิจต่างๆไว้นะคะแล้วก็ใครที่ ชอบนะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหมายรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณคุณไม่ต้องเสียเงินในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะเพราะว่าดวงของคุณในการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่มีเลยจริงๆนะคะเก็บเงินไว้ดีกว่านะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วนะคะการทำบุญเสริมดวงการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะให้สวดมนต์ค่ะนะคะสวดมนต์สวดมนต์สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองพระคาถาเงินล้านนะคะชินบัญชรนะคะ บารมีสามสิบทัศนะคะแล้วก็จะเป็น บท พระมหาเมตตาใหญ่นะคะสวดมนต์ทุกครั้งนะคะกรวดน้ำนะคะกรวดน้ำด้วย แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเทวดาประจำตัวนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะคะรวมถึงบิดามารดานะคะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วยเช่นเดียวกันอย่าลืมนะคะ เขาเรียกว่าอุทิศบุญกุศลนั้นแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะก็จะดีมากๆเลยนะ อ่าการงานการเงินโชคลาภนะคะการทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะในเรื่องราวของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีกุมลัคนากุมให้ระมัดระวังในเรื่องราวของช่วงนี้นะคะอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็จะมีในเรื่องราวของสุขภาพนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้ต่างๆนะคะภูมิแพ้อากาศนะคะแล้วก็ โรคที่เกี่ยวกับ ความดันโลหิตนะคะความดันโลหิตนะอ่าแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าคนที่มีมีประวัตินะคะคนในครอบครัวปู่ย่าตาทวดนะคะที่เขาอ่ามีโรคนะคะเกี่ยวกับโรคมะเร็งโรคเนื้องอกอะไรประมาณนี้นะคะโรคหัวใจนะคะความดันโลหิตสูงนะคะเนาะโรคตับโรคไตโรคอะไรประมาณนี้นะโรคปอดอะไรประมาณนี้เนาะก็ถ้าหากว่ามีประวัตินะคะมันไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกๆคนแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีประวัติคนในครอบครัวที่เขาเคยเสียชีวิตหรือว่าเขาเคยเป็นโรคนี้นะคะก็ต้องไปเช็คสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของการการระมัดระวังเนี่ยก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์คำพูดการเดินทางนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทางอุบัติเหตุขับรถเร็วอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะคะอ่ะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรัก คนโสดค่ะคนโสดในเดือนนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาค่ะแต่ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะเราจะถูกดึงเข้าไปในรักสามเศร้าได้ดังนั้นโสดไปก่อนจะดีมากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมายรู้สึกว่าก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะยังยังไม่ได้ความชัดเจนแล้วก็หมายรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเบื่อแล้วก็ตัวคุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาเองด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะ รักสามเศร้ารักเราสองสามคนนะคะ มีหน้าไพ่ของการนอกใจมีหน้าไพ่ของคนที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะก็ยังคงติดอยู่ในสภาวะนั้นนะคะมีการแบบว่าไปไปกลับๆในความสัมพันธ์นะคะยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ยังยังไม่หลุดยังไม่พ้นนะคะทั้งๆที่ตัวเราก็อยากจะจบแล้วนะคะเนาะแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังคงมีพัฒนาการผูกพันกันอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ในในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ปากเสียงคำพูดนะคะอาจจะมีความ เขาเรียกว่าความคิดทัศนคติที่ไม่ตรงกันมีพ่อแง่แม่งอนบ้างอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้ประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีก็แล้วกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ